เรื่องตายแล้วเกิดใหม่ ข้าพเจ้าได้ย่อส่วนที่คัดมาจากคำบรรยายของท่านศาสตราจารย์ ดร.เอียน สตีเวนสัน แสดงปาฐกถาที่สมาคมค้นคว้าทางจิตแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2509 ทราบว่าวันนั้นมีผู้พากันสนใจในเรื่องตายแล้วเกิดใหม่กันมาก เห็นจะเป็นเพราะหลักวิทยาศาสตร์การค้นคว้าแบบใหม่ในยุคปัจจุบันนี้ ตรงกับการเวียนว่ายตายเกิดทางหลักสำคัญของพระพุทธศาสนา ความจริงเป็นของไม่ตาย ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มา 2,000 กว่าปีแล้ว เราชาวพุทธควรที่จะทำการศึกษาเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดให้รู้แจ้ง ได้ทราบว่าในวันนั้นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช อุฏฐายีมหาเถระ สนพระทัย และพวกศาสตราจารย์ นักวิทยาศาสตร์ นักศาสนา นักการแพทย์ นักกฎหมาย นักธุรกิจ นักศึกษา นักหนังสือพิมพ์ และอื่นๆ ให้ความสนใจมากมาย ซึ่งเวลานั้นท่านศาสตราจารย์หลวงพินภาค พิทยาเพท อุปนายกของสมาคม ทำหน้าที่แทนประธานการประชุม และแปลเป็นภาษาไทย ท่านได้ขึ้นกล่าวแนะนำว่า ท่านที่เคารพ เนื่องจากพระยาบริรักษ์เวชการ นายกสมาคม ท่านบังเอิญติดราชการมาประชุมไม่ได้ ท่านจึงสั่งให้กระผม ซึ่งเป็นอุปนายกมาดำเนินการแทน และท่านมอบให้กระผมช่วยแปลเป็นตอนๆด้วย ท่านทั้งหลายคงจำได้ว่าเรื่องตายแล้วเกิดนี้เมื่อประมาณ 2 ปีมาแล้ว นายฟรานซิส สตอรีได้เคยพูดไว้ครั้งหนึ่งที่สมาคมนี้ และวันนี้ท่านก็มาพร้อมกับศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสัน สำหรับวันนี้ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสัน ซึ่งท่านเป็นศาสตราจารย์ทางวิชาโรคจิตแห่งมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา ท่านจะเป็นผู้บรรยาย ท่านผู้นี้ได้ทำการค้นคว้าเรื่องการตายแล้วเกิดใหม่ในหลายประเทศ และมีประสบการณ์อย่างมากมายทีเดียว ซึ่งกระผมเชื่อว่าเรื่องของท่านจะเป็นที่สนใจแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย หัวข้อเรื่องของท่านที่ว่าตายแล้วเกิดใหม่ กระผมจึงขอเรียนแนะนำศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสัน แก่ที่ประชุม ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสัน ขึ้นไปแสดงตนแล้วกล่าวขึ้นว่า สมเด็จพระสังฆราชที่เคารพ ศาสตราจารย์หลวงพินภาคพิทยาเพท ท่านสุภาพสตรี และท่านสุภาพบุรุษทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีความยินดีมากที่ได้รับเชิญมาแสดงปาฐกถาที่สมาคมค้นคว้าทางจิตแห่งประเทศไทยในวันนี้ ข้าพเจ้าขอขอบคุณนายแพทย์เชียร สิริยานนท์ เลขาธิการของสมาคม ที่ติดต่อเชิญข้าพเจ้ามาแสดงปาฐกถา และได้ช่วยเหลือข้าพเจ้าในการค้นคว้าเรื่องการระลึกชาติที่เกิดในประเทศไทย เมื่อข้าพเจ้าได้แสดงปาฐกถาเสร็จแล้ว ข้าพเจ้าเข้าใจว่าจะมีผู้สนใจไต่ถาม ข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะตอบปัญหาเรื่องตายแล้วเกิดใหม่นี้ ข้าพเจ้าได้ทำการศึกษาในรายที่ว่าตายแล้วเกิดใหม่นี้มีจำนวนประมาณ 600 รายในประเทศต่างๆกัน ปรากฏว่าจำนวนประมาณครึ่งหนึ่งของ 600 รายนี้ได้จากทวีปเอเชีย โดยเฉพาะตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งอินเดีย ลังกา พม่า ไทย และเขมร ที่เหลือเป็นประเทศเอเชียตะวันตก ได้แก่ประเทศตุรกี ซีเรีย เลบานอน อียิปต์ ยุโรป และอเมริกาใต้ ได้แก่ประเทศบราซิล สำหรับในสหรัฐอเมริกา ข้าพเจ้าพบใน阿拉สกา พวกเอสกิโม และเผ่าอินเดียนแดง มีเรื่องการเกิดใหม่นี้อยู่มาก โดยเฉพาะใน阿拉สกา อินเดียนแดงเผ่าพินกิส เป็นเผ่าที่มีความเชื่อในเรื่องตายแล้วเกิดใหม่นี้ และข้าพเจ้าเข้าใจว่าความเชื่อนี้จะได้รับจากพระพุทธศาสนาผ่านมาทางประเทศจีน รายต่างๆที่ข้าพเจ้าได้ทำการตรวจสอบเหล่านี้ มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันอยู่หลายประการ จะเป็นในอินเดีย ลังกา หรือบราซิลก็ตาม แม้ใน阿拉สกา อินเดียแดง เผ่าพินกิส เหล่านี้มีลักษณะที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือ การเป็นแผลหรือเป็นปานที่เด็กเกิดมาพร้อมกับลักษณะเหล่านี้ ซึ่งแสดงรอยแผลที่ถูกแทงหรือได้รับอันตราย หรือเป็นปานที่บังเกิดในชาติก่อน และลักษณะนี้ข้าพเจ้าพบใน阿拉สกามีอยู่มาก ในประเทศไทย ข้าพเจ้าได้พบลักษณะที่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งผิดแปลกจากประเทศอื่นๆ คือ การจำได้ว่าตั้งแต่ตายไปแล้วจนเกิดใหม่ ระยะเวลานั้นได้ทำอะไรลงไปบ้าง ซึ่งในประเทศอื่นๆไม่มีลักษณะอย่างนี้ ทั้งนี้เป็นสิ่งที่แปลกสำหรับคนไทย ที่เป็นเช่นนี้อาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของพระพุทธศาสนา ที่มีการนั่งสมาธิวิปัสสนากันส่วนมาก อาจจะช่วยให้เกิดข้อนี้ขึ้นก็ได้ ซึ่งยังเป็นข้อสงสัยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอจำแนกประเภทต่างๆตามลักษณะที่ว่าตายแล้วเกิดใหม่ดังนี้ ลักษณะแรกที่ชวนให้คิดว่ามีการเกิดใหม่นั้น เมื่อเด็กๆเกิดมาแล้วก็ตั้งต้นเริ่มพูด อายุประมาณ2 ขวบ และจะพูดไปจนอายุราว5 ขวบ ระหว่าง 2-5 ขวบนี้ เด็กจะกล่าวถึงชีวิตที่เคยมีมาแต่ในชาติก่อนว่า เคยเป็นอะไร อยู่ที่ไหน เคยทำอะไร ทำนองนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับชีวิตในอดีตหรือชาติก่อน ตลอดจนมักจะพูดถึงพ่อแม่เป็นใคร อยู่ที่ไหน แล้วก็ต้องการกลับไปหาพ่อแม่เดิมของตนในชาติก่อนเป็นต้น เด็กจะพูดมากขึ้นจนอายุสูงขึ้นแล้วก็จะหายไป การระลึกชาติก่อนนี้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นแต่ในเด็กอย่างเดียว ผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ข้าพเจ้าเคยพบมาทั้งในทวีปเอเชียและในทวีปยุโรป คือเกิดมีความรู้สึกหรือเกิดมีภาพขึ้นมาว่า ในชีวิตก่อนนั้นตัวเคยทำอะไรมาบ้าง อยู่ที่ไหน แล้วนึกขึ้นมาได้ เมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีอีกลักษณะหนึ่งที่ทำให้เกิดระลึกถึงชีวิตในชาติก่อนได้ คือเมื่อผู้ใหญ่คนนั้นได้ประสบกับเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความเศร้าสลดใจอย่างรุนแรง เช่นมีบุคคลตายจากไป หรือมีเหตุการณ์อย่างอื่นที่ทำให้เกิดอารมณ์ช็อกอย่างใหญ่หลวง กรณีนี้ทำให้เกิดนึกถึงเรื่องราวในชีวิตชาติก่อนขึ้นมาได้ ลักษณะอีกประการหนึ่งที่ทำให้ระลึกชาติเกิดได้ คือความฝัน ฝันอยู่เรื่องเดียวกันหลายๆ ครั้ง เช่นฝันว่าถูกแขวนคอเป็นต้น และความฝันนั้นรู้สึกว่าเป็นความจริงทีเดียว เป็นความฝันที่เป็นตัวเป็นตน ฝันอยู่หลายๆ ครั้ง นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง วิธีหนึ่งที่สามารถจะทำให้เกิดความคิดและระลึกชาติได้ คือการสะกดจิต แต่ข้าพเจ้าก็ไม่อยากที่จะเชื่อว่าวิธีนี้จะเป็นจริงได้ เพราะเหตุว่าวิธีสะกดจิตนี้ ผู้ถูกสะกดจิตอาจจะทำอะไรต่ออะไรได้หลายอย่าง เนื่องจากคำชี้ชวนหรือคำแนะนำเป็นการจูงใจของผู้สะกด ไม่ใช่เกิดจากตนเอง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าสามารถจะทำให้ระลึกชาติได้ก็ตาม ข้าพเจ้ายังสงสัยว่าอาจจะไม่จริงเสมอไป คนคนนั้นอาจจะพูดอะไร ทำอะไรตามที่ผู้สะกดจิตแนะนำหรือชี้ชวน แต่วิธีสะกดจิตจะว่าไม่มีประโยชน์เสียเลยก็ไม่ได้ ยังมีประโยชน์ซึ่งจะต้องทดสอบกันต่อไป เพราะมีบางรายที่ถูกสะกดจิต แล้วสามารถที่จะพูดภาษาต่างประเทศได้ ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ถูกสะกดจิตพูดไม่ได้เลย การสะกดจิตจึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยในการศึกษาเกี่ยวกับการระลึกชาตินี้ได้ อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยในการศึกษาค้นคว้าเรื่องการระลึกชาติเกิด หรือการเกิดใหม่ โดยการใช้คนทรงหรือวิธีเข้าทรง ตัวอย่างนี้มีคนทรงคนหนึ่ง ซึ่งสะกดจิตตนเองได้ในสหรัฐอเมริกา ชื่อนายเอ็ดเกอร์ เคซี่ สามารถที่จะทำนายทายทักอะไรต่ออะไรได้หลายอย่าง ตลอดจนสามารถรักษาโรคได้ ทั้งๆที่ไม่เคยศึกษาวิชาแพทย์มาก่อน และวินิจฉัยโรคได้ถูกต้อง แต่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษากันต่อไป จะเชื่อเสียทั้งหมดก็ไม่ได้ทีเดียว วิธีการศึกษาในเรื่องตายแล้วเกิดใหม่นี้ ข้าพเจ้าขอแนะนำว่า เมื่อมีรายใดที่ปรากฏว่าตายแล้วเกิดใหม่ จำเป็นต้องรีบไปศึกษาโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ จะทำให้เกิดประโยชน์มาก เพราะรายต่างๆที่ข้าพเจ้าได้ไปพบและศึกษามานั้น เป็นรายที่เกิดขึ้นซึ่งผ่านมาเป็นเดือน บางรายเป็นปีๆแล้ว รายที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ย่อมได้ข้อเท็จจริงที่แน่นอน ซึ่งก็เป็นหลักฐานที่ดีมาก ข้าพเจ้าได้พบมาเพียงประมาณ 10 รายเท่านั้นเอง จากจำนวน 600 ราย การศึกษาค้นคว้าในเรื่องนี้จำเป็นต้องใช้วิธีการหลายอย่าง ทั้งวิธีการของนักสืบ นักกฎหมาย และนักประวัติศาสตร์ด้วย กล่าวคือ พยายามสอบสวนพยานและหาหลักฐานต่างๆให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วทำการสอบถามปากคำพยานทุกๆคนไว้ ซึ่งเป็นเรื่องยุ่งยากไม่น้อย แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องกระทำ พยายามพบปะพยานให้มากที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ การสอบสวนนั้นควรจะเริ่มที่ตัวเด็กก่อน แล้วต่อไปจึงเป็นที่บิดามารดา และบุคคลที่เกี่ยวข้องในครอบครัวเดียวกัน ต่อจากนั้นจึงไปสอบสวนบิดามารดาของเด็กในชาติก่อน ซึ่งอาจจะอยู่คนละบ้านคนละเมือง และพยายามสอบถามพยานต่างๆให้มากที่สุดด้วย การสอบสวนนี้ไม่ใช่ว่ากระทำเพียงครั้งเดียว ต้องทำหลายครั้ง บางทีในปีต่อๆมาก็ต้องตามไปพบและสอบถามใหม่ ดูพยานปากคำที่ให้การไว้แล้วนั้น เปลี่ยนแปลงไปอย่างใด ต่างกันหรือไม่กับที่เคยให้ปากคำไว้ นอกจากนี้จำต้องพบปะเด็ก ดูความเจริญเติบโตของเด็กว่าเป็นไปอย่างไร ผิดแปลกจากเดิมอย่างไรหรือไม่ เทียบเคียงดูกับบุคลิกลักษณะและความประพฤติเดิมของเด็ก ว่ามีความผิดแผกไปอย่างใดหรือไม่ ในชาติเดิมและชาติใหม่ที่มีความคล้ายคลึงกัน ตรงกันอย่างใดก็ต้องศึกษาด้วย ข้าพเจ้าขอยกตัวอย่างสองรายที่น่าสนใจ คือรายแรกเป็นเด็กชายในประเทศลังกา รายที่สองเป็นเด็กหญิงในสหรัฐอเมริกา รายแรกมีเรื่องเกี่ยวกับกรรมในชาติก่อน เด็กชายคนนี้เกิดมามีแขนขวาลีบทั้งแขน นิ้วมือสั้นและติดกันหมด เป็นลักษณะพิการแต่กำเนิด เด็กชายผู้นี้เมื่อเริ่มรู้ความก็พูดว่า ที่ตัวเกิดมาแขนพิการเช่นนี้ ก็เพราะกรรมในชาติก่อนที่ได้ไปฆ่าคนตาย เมื่อเด็กถูกบิดามารดาซักถามมากขึ้น เด็กก็ได้เล่าว่า เมื่อชาติก่อนเขาเป็นหนุ่มกำลังจะแต่งงาน และได้เสียกับหญิงคนหนึ่งเป็นภรรยา เขาได้ขอร้องให้หญิงนั้นไปอยู่กับเขาที่บ้านอีกตำบลหนึ่ง แต่หญิงนั้นไม่ยินยอม เกิดทะเลาะกัน ชายหนุ่มบังเกิดโทสะขึ้น เลยใช้มีดแทงหญิงที่เป็นภรรยานั้นตาย สมัยนั้นเป็นสมัยที่ประเทศลังกาอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ เพราะฉะนั้นชายหนุ่มผู้นั้นจึงถูกศาลพิพากษาตัดสินลงโทษให้แขวนคอ เด็กเล่าโดยละเอียดให้พ่อแม่ฟัง แต่เรื่องราวเหล่านี้ตรงกับเรื่องอาของเด็กเองที่ฆ่าภรรยาของเขาตายแบบเดียวกันนี้ จึงสันนิษฐานว่าอาของเขานั่นเองที่มาเกิดใหม่เป็นเด็กชายคนนี้ โดยเหตุที่เรื่องนี้เกิดขึ้นภายในครอบครัวเดียวกันทำให้ข้อมูลที่ได้อ่อนลงอย่างมาก ปัญหาแรกคือ เด็กชายผู้นี้อาจจะได้รับคำบอกเล่าจากบิดาของตนเอง ซึ่งเป็นพี่ชายของคนที่ตายไปแล้วสำหรับมารดาของเด็กเป็นที่แน่นอนว่ามารดาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เด็กฟังเลย หากบิดาไม่เคยเล่าก็อาจจะพูดคุยกับคนอื่น แล้วเด็กจำมาเป็นเรื่องราวของตนเอง หรืออีกกรณีหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้คือ การอ่านจิตใจจากบุคคลอื่น หรือที่เรียกว่าการประจักษ์นอกเหนืออินทรีย์ เรียกสั้นๆว่า ESP หรือ Extra Sensory Perception โดยเด็กอ่านความคิดจากบิดาของเด็กเองก็อาจเป็นได้ เด็กรายนี้เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วมา ข้าพเจ้าได้ไปพบไปสอบถามดูว่าหากจะมีภรรยาและภรรยาไม่ยอมไปอยู่บ้าน จะฆ่าอีกหรือไม่ ปรากฏว่าเมื่อเด็กผู้นี้โตเป็นหนุ่มได้เปลี่ยนใจเสียแล้ว แสดงว่าเมื่อเด็กเติบโตขึ้น มีความเจริญทางร่างกายและจิตใจแล้วก็เปลี่ยนความตั้งใจและเริ่มออกนอกเรื่องไป อีกรายหนึ่งเป็นเด็กหญิงอเมริกันในสหรัฐอเมริกา รายนี้เป็นเด็กในครอบครัวที่นับถือศาสนาคริสเตียน ไม่มีความเชื่อในเรื่องตายแล้วเกิดใหม่เลย เมื่อเด็กหญิงผู้นี้อายุราว 2-3 ขวบก็เกิดฝัน และฝันหลายๆ ครั้งในเรื่องเดียวกัน โดยฝันว่าตนเองเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่งกายใส่กระโปรงยาวไม่เหมือนคนอเมริกัน เป็นแบบสารีของชาวอินเดีย เด็กอยู่บนถนน จูงเด็กเล็กๆไปด้วยคนหนึ่ง แล้วได้ยินเสียงดังบริเวณใกล้ๆ คล้ายฟ้าจะถล่ม แล้วก็ปรากฏว่ามีก้อนหินเป็นจำนวนมากกลิ้งมาใส่ จึงตกใจตื่นขึ้น ฝันแบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ครั้ง และทุกครั้งที่ฝันก็ทำให้ตระหนกตกใจไม่สบายไปหลายๆ วันทีเดียว เมื่อมีอายุมากขึ้น ฝันแบบนี้ก็ค่อยๆน้อยลงและหายไป ลำดับต่อจากนี้ผู้สนใจได้สอบถามปัญหาจากศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสัน 1. สมเด็จพระสังฆราชทรงถามว่า ตายแล้วไม่สูญใช่ไหม ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า ใช่ 2. ศาสตราจารย์เกลียวบุญนาคถามว่า เคยพบบ้างไหมที่ปรากฏว่าพ่อกลับมาเกิดเป็นลูกของตนเอง โดยท่านอ้างถึงหนังสือที่อ่านพบเรื่องจุติปฏิสนธิร่วมกัน ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า เคยพบเรื่องแบบนี้ในประเทศอินเดีย1ราย สามีตาย ภรรยากำลังตั้งครรภ์ แล้วว่ามาเข้าท้องภรรยาของตนเองเกิดใหม่ 3. ผู้สนใจถามถึงรายละเอียดเพิ่มเติมในรายเด็กหญิงชาวอเมริกันว่า ชาติก่อนเป็นใคร อยู่ที่ไหน ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า เด็กหญิงอเมริกันคนนั้นเมื่ออายุ 2-3 ขวบที่ฝันอยู่เรื่องเดียวกันซ้ำๆ คือฝันว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่จูงเด็กแล้วเกิดก้อนหินถล่มมาใส่นั้น เล่าให้มารดาของตนฟังว่าภาพภูเขานั้นเป็นภาพคล้ายทางภาคเหนือของประเทศอินเดียแถบเมืองดาจิริง ซึ่งเป็นที่สงสัยว่าชาติก่อนเด็กคนนี้จะเป็นชาวอินเดีย เรื่องนี้ไม่มีข้อพิสูจน์อะไรที่แน่นอนสำหรับรายนี้ 4. ผู้สนใจถามว่า ในจำนวน 6 รายที่ท่านศาสตราจารย์ดร.เอียนศึกษาค้นคว้านี้ มีรายใดบ้างที่เด่นชัดแน่นอนว่าตายแล้วเกิดใหม่ ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบ ในจำนวน 6 รายนี้ที่ชัดเจนค่อนข้างจะแน่นอน มีอยู่เพียง 20 ราย และในจำนวน 20 รายนี้จะว่ารายใดเด่นชัดกว่ากันก็ตอบยาก เพราะมีหลักฐานต่างๆพอๆกัน 20 รายนี้ในประเทศอินเดีย 7 ราย 阿拉สกา 7 ราย บราซิล 2 ราย เลบานอน ซีลอน และอื่นๆ 5. ผู้สนใจถามว่า การค้นคว้าเรื่องการเกิดใหม่นี้เกิดประโยชน์อะไร ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันให้คำตอบว่า การศึกษารายต่างๆเหล่านี้เกิดประโยชน์ทางแพทย์ด้านการรักษาทางจิต เช่นคนไข้มีอาการทางจิตบางอย่าง หรือเกิดความกลัวอะไรขึ้นมา เหตุผลเกี่ยวกับตายแล้วเกิดใหม่ ย่อมนำมารักษาจิตใจของผู้ป่วยให้ผ่อนคลายลง โดยเป็นผลของชาติก่อน อีกประการหนึ่ง ประเทศทางตะวันตกไม่เจอเรื่องตายแล้วเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นเมื่อทราบว่าตายแล้วเกิดใหม่ คนเราจะได้ทำความดี ชาติหน้าเกิดใหม่จะได้ดียิ่งขึ้น จึงเป็นปัญหาเรื่องบาปบุญต่างๆ ปัจจุบันพ่อแม่จะตักเตือนดุว่าเด็กสมัยใหม่นี้ ซึ่งดูออกจะวุ่นวายกันอยู่ ก็จะนึกถึงว่ามันมีเรื่องราวมาแต่ชาติก่อน ไม่ใช่มาเกิดในชาตินี้ ข้อ 6 สมเด็จพระสังฆราชทรงกล่าวสนับสนุนเพิ่มเติม มีใจความว่า พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ให้ทำกรรมดี ตายสูญไม่กลัวบาป ตายเกิดกลัวบาป จึงต้องทำความดี ข้อที่ 7 ศาสตราจารย์คลุ้มวชโรบลกล่าวเพิ่มเติมว่า ตามที่เคยพบบิดากลับมาเกิดเป็นบุตรนั้น แสดงว่าวิญญาณต้องมีจริง เด็กปฏิสนธิเป็นตัวตนยังไม่มีวิญญาณ เมื่อพ่อตายวิญญาณจึงเข้าตัวเด็ก ฟังแล้วทำให้เข้าใจว่าวิญญาณมีจริง ข้อ 8 นายแพทย์ประพันธ์พืชผลผู้ฟังอยู่ข้างล่าง ส่งปัญหามาถามคือ อยากถามตัวท่านผู้บรรยายว่าท่านผู้บรรยายเองมีความเชื่อในเรื่องตายแล้วเกิดใหม่นี้หรือไม่ ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันกล่าวตอบ ตัวข้าพเจ้าเชื่อว่าคนเราตายแล้วเกิดใหม่ ข้อ 9 ผู้สนใจถามว่า เวลานี้มนุษย์เราเกิดมามากมายเหลือเกิน สถิติตายน้อยกว่าเกิดมาก วิญญาณมาจากที่ไหนกันที่มาเกิดใหม่ ศาสตราจารย์ดร.เอียน สตีเวนสันตอบว่า มนุษย์เราเกิดและตายมานานแล้วเมื่อ 50,000 ปี มีมนุษย์น้อย ปัจจุบันถึง 3,000 ล้านคน จึงเข้าใจว่าวิญญาณคงมีเพียงพอ เพราะมนุษย์เราตายกันมานานแล้ว อาจมีได้นานถึง 15-20 ชาติ แล้วกลับมาเกิดใหม่ วิญญาณที่เหลือจึงควรจะมี สตีเวนสันไว้ณที่นี้ด้วย ศาสตราจารย์ดร.เอียนกล่าวขอบคุณที่ประชุมและขอร้องว่า หากท่านผู้ใดรู้หรือมีรายที่ ตายแล้วเกิดใหม่ โปรดแจ้งให้สมาคมทราบ ซึ่งจะได้รวบรวมไว้เพื่อทำการศึกษาค้นคว้ากันต่อไป และในปีหน้าจะเดินทางมาค้นคว้าเรื่องนี้ในประเทศไทยอีก ข้อความตามที่กล่าวมาแล้ว ข้าพเจ้าได้คัดลอกบางตอนในเรื่องตายแล้วเกิดใหม่ เนื่องด้วยท่านศาสตราจารย์ประดิษฐ์ ตันสุรัตน์ได้กรุณามอบหนังสือให้ข้าพเจ้าหนึ่งเล่ม เป็นหนังสืออนุสรณ์ในงานพระราชทานเพลิงศพ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์หลวงพินภาคพิทยาเภท หรือพินเมืองแมน ณ เมรุหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส งานเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2520 แต่ข้าพเจ้าได้รับเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2521 เมื่อได้มีโอกาสอ่านก็เกิดสนใจในคำปรารภเรื่องตายแล้วเกิดใหม่ จึงได้โทรศัพท์ไปเรียนท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ตันสุรัตน์ให้ช่วยพาไปหาอาจารย์นายแพทย์เชียรศิริยานนท์เพื่อขออนุญาตคัดบางตอนในหนังสือเล่มนั้นลงในหนังสือชุดกฎแห่งกรรม จากนั้นไม่นานศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ตันสุรัตน์ได้บอกมาทางโทรศัพท์ว่าอาจารย์นายแพทย์เชียรศิริยานนท์ยินดีอนุญาตให้คัดลงพิมพ์ได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหา เมื่อข้าพเจ้าได้อ่านบรรยายปาฐกถาของศาสตราจารย์ดร.เอียนสตีเวนสันในเรื่อง ตายแล้วเกิดใหม่ มีความสนใจในคำถามข้อ 10 เพราะทำให้ข้าพเจ้านึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อหลายปีที่ผ่านมาได้รับจดหมายบันทึกฉบับหนึ่งของสุภาพสตรีจากนครสวรรค์เป็นเรื่องประหลาดน่าคิดมาก ข้าพเจ้าขอสอดข้อคิดไว้ด้วย ดังมีข้อความว่า คืนหนึ่งเดือนหงาย ดิฉันนอนไม่หลับลุกขึ้นมาหน้าบ้าน นั่งดูดวงจันทร์ส่องแสงสว่างทั่วไป แสงสว่างของดวงจันทร์คืนนั้น เราสามารถจะมองเห็นเส้นลายมือได้ชัดเจน ดิฉันนั่งมองดูดวงเดือนบนท้องฟ้าอย่างจิตใจสบาย คืนนั้นดวงจันทร์สาดแสงส่องสว่างทั่วทั้งตรอกทั้งซอกซอย ทั่วมุมในเมืองนครสวรรค์ มองชัดเจนได้ไกลออกไป ดิฉันมองดูแสงสว่างของดวงเดือนไม่นาน สายตามองดูไกลออกไปทางมุมถนนที่เงียบสงัดยามค่ำคืน อย่างเพลิดเพลินด้วยความสุขใจ ไม่ง่วงนอน นานๆจะมีความสุขสบายใจกับแสงสว่างของดวงเดือนสักครั้ง เมื่อกำลังเพลิดเพลินกับแสงจันทร์อยู่นั้น สายตาก็หันไปมองเห็นคนกลุ่มหนึ่ง ประมาณ 7-8 คนกำลังเดินมาแต่ไกล คนเหล่านั้นรู้สึกจะผิดกว่าธรรมดา เดินอย่างเงียบๆ ใกล้เข้ามา พอจะมองเห็นสีเสื้อที่ใส่ มีจุดเป็นดวงด่างเล็กใหญ่ด้วยกันทุกคน ทำให้ประหลาดใจ ทำให้ไม่แน่ใจว่าพวกนี้เป็นคนดีหรือคนร้าย หรือเป็นพวกปล้น ดิฉันรีบหลบเข้าบ้านปิดประตูลงกลอน แล้วแอบดูทางช่อง พอจะเห็นได้จากแสงเดือนอย่างชัดเจน คนเหล่านั้นผ่านมาใกล้ เห็นจุดดำด่างใหญ่เล็ก แปลกกว่าคนธรรมดา ทุกคนเดินเฉย หุบปากไม่ได้ยินเสียงพูดเสียงกระซิบอะไรกันเลย ดิฉันแอบมองเห็นผ่านหน้าบ้านไปแล้ว อยากจะรู้ว่าพวกนี้ไปไหนกัน จึงแง้มประตูบ้านออกไป ก็เห็นคนพวกนั้นเดินหายเข้าไปในเล้าหมู นึกไม่ออกพวกนี้เข้าไปทำไมในเล้าหมู เพราะไม่มีทางออก ดิฉันเฝ้าดูว่าจะได้ยินเสียงหมูในเล้าส่งเสียงร้อง ก็เงียบ ดิฉันคอยดูคนพวกนั้นเมื่อไหร่จะกลับออกมาจากเล้าหมู คอยนานจนดึกมาก คนในบ้านหลับกันหมด ดิฉันจึงเข้านอน จนรุ่งเช้า ดิฉันยังนึกถึงเหตุการณ์ที่ได้เห็นเมื่อคืนนี้ได้ดี อดอยู่ไม่ได้จึงไปถามเจ้าของเล้าหมู ซึ่งกำลังเดินออกมาอย่างยิ้มแย้มว่า เมื่อคืนนี้มีอะไรผิดแปลกในเล้าหมูบ้างหรือ แกตอบอย่างยิ้มยิ้มว่า มีครับ ดิฉันก็สนใจจึงอยากทราบรีบถามว่า มีอะไรผิดแปลกหรือ เจ้าของเล้าตอบอย่างอารมณ์เย็นว่า เมื่อเช้ามืดแม่หมูของผมมันออกลูกมาหลายตัว ดิฉันขอเข้าไปดูในเล้า ก็เห็นแม่หมูนอนให้พวกลูกกินนม ดิฉันก็แปลกใจที่เห็นลูกหมูเหล่านั้น มันมีจุดใหญ่จุดเล็กตามที่ดิฉันได้เห็นเมื่อคืนนี้ นับว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์เท่าที่ดิฉันเคยพบเห็นในชีวิต ดิฉันอยากทราบว่าเรื่องนี้เข้ากฎแห่งกรรมของคุณทอเลียงพิบูลเขียนหรือเปล่า ในเรื่องคนกลับชาติมาเกิดเป็นสัตว์ ครั้งนั้นข้าพเจ้าไม่ได้ออกความเห็นอะไรต่อไป ได้แต่ขอบคุณที่ส่งเรื่องประหลาดมาให้พิจารณา เพราะข้าพเจ้าไม่ชอบเดาในเมื่อตัวเองไม่รู้จริง และไม่แน่ใจว่าผิดหรือถูก ข้าพเจ้าจึงขอนำข้อความเหล่านั้นมาฝากไว้ในที่นี้ เพื่อท่านผู้สนใจและผู้มีความรู้ดี จะได้ช่วยกันพิจารณาหาเหตุผล เพื่อจะได้พิสูจน์ต่อไป ข้าพเจ้าขอขอบคุณอาจารย์นายแพทย์วิเชียรศิริยานนท์ที่อนุญาตให้คัดเลือกบางตอนพิมพ์ได้ และขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ตันสุรัตน์ที่ได้กรุณามอบหนังสือ และได้ช่วยเป็นธุระจัดการอนุญาตให้ด้วยความเรียบร้อย หลังจากข้าพเจ้าได้เขียนเสร็จแล้ว ได้ส่งต้นฉบับไปให้อาจารย์นายแพทย์เชียรศิริยานนท์พิจารณาข้อความก่อนจะส่งโรงพิมพ์ ก็ได้รับจดหมายตอบตามข้อความต่อไปนี้ เรียนคุณทอเลียงพิบูลที่เคารพ ผมได้รับหนังสือ4เล่ม และต้นฉบับนี้แล้วด้วยความขอบพระคุณยิ่ง ผมได้ติดตามเรื่อง กฎแห่งกรรม ต่างๆของท่านทั้งหลาย หลายเรื่องมานานแล้ว ด้วยรู้สึกเห็นดีเห็นชอบและชื่นชมในการเขียนของท่านตลอดมา เพราะฉะนั้นหากจะให้ผมได้มีส่วนรับใช้อะไรก็ยินดีมาก อันหนึ่ง เนื่องด้วยต้นฉบับในหนังสือพระราชทานเพลิงศพท่านศาสตราจารย์หลวงพินภาคพิทยาเพศมีการพิสูจน์อักษรผิดชื่อคนอยู่เล็กน้อย ได้แก้ไขในต้นฉบับนี้แล้ว ข้าพเจ้าไม่สามารถจะลืมได้ จึงขอขอบคุณมาในที่นี้อีกครั้ง ด้วยความเคารพอย่างสูง ลงชื่อนายแพทย์เชียรศิริยานนท์ กองแพทย์ศาลคดีเด็กและเยาวชนกลาง หลักเมือง กท2